สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ยายจ๋าจะพามาปลูกผักหลังบ้านนะคะพี่น้องค่ะสามีพรวนดินไว้แล้วเนาะ อันนี้คือเม็ดผักชีลาว คะน้าของเรานะคะ ก็จะมีหลายอย่างเนาะ มีถั่วด้วย มีถั่วด้วยนะคะ ผักที่เราซื้อมาไว้ เราจะมาพรวนดิน ปลูกผักกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ มาหว่านเป็นแถวๆแล้วเย็นนี้จะให้ สามีเลิกงานมาให้มารดน้ำให้เนาะอันนี้เตรียมหัวเข่า เพราะยายจ๋าก้มไม่ได้ก็จะเอาเก้าอี้เอา กระถางมานั่งแบบนี้เลยนะคะ สามีขุดให้แล้วเราก็พรวนเองหน่อยเนาะ จะให้คุณสามีเอาดินอีกอย่างนึงมา ผสมอีกนะ เพราะที่เรามันเป็นที่ สนามหญ้า ออกกำลังกายไปในตัวคลายเครียดพี่น้องจ๋าหาที่ระบาย ให้กับตัวเอง โอ้ย อันนี้ที่นั่ง ให้กับตัวเองนะคะ เพื่อให้รีแลกซ์กับตัวเองเนาะ นี่เป็นจุดหนึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เรา สบายใจได้อย่าห่วงแต่เก็บความเครียดไว้กับตัวนะคะพี่น้อง โอ้ดินแห้งแข็งนะเนี่ย จอบน้อย จอบน้อยๆ ควรเป็นแผงเพราะว่า โอ้ย เราหว่านผัก เราจะหว่านทีละรุ่นนะคะ ทีละน้อยเนาะเดี๋ยวไปเอาเบี้ยพริกมาลง เอามะเขือเทศมาลงด้วย เดือนสองเดือนก็ได้กินแล้วค่ะ นะ โอ้ย ก้มไม่ได้ต้องหา ตัวช่วยนะคะพี่น้องขาหลังไม่ค่อยดี แก่เลี้ยว จอบก็น้อยๆคิดถึงจอบบ้านเราเนาะ ตีดินให้แตกก่อนนะคะ เอ้ย ยายตาม เจ็บป่วยใช่ว่าจะทำอะไรไม่ได้นะคะพี่น้องขา เนาะ การได้ออกกำลังกายหรือทำสิ่งที่เราชอบ มันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งทำให้คลายเครียด การปลูกผักที่นี่ ถามว่า ไม่ปลูกอดไหมก็ไม่อดนะเดี๋ยวนี้เพราะว่า คนไทยเราเนาะหน้าร้อนเนี่ยเขาก็จะมี ปลูกกันบางคนก็มาขายสั่งได้มาส่งถึงบ้านถึงที่ทำงานนะคะ แต่ว่า ถ้าเราได้ปลูกเองอะ ถึงแม้จะได้กินเล็กๆน้อยๆเนาะ มันก็เป็นความภูมิใจแล้วมันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับยายจ๋าเนาะ จริงๆ <laughs> ก็เรียกว่าคนมักทุกข์เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มันเป็นความภูมิใจที่สุดที่เราปลูกผักเมือง นอกแล้วได้กิน เอาจริงๆนะชีวิตคนเราเนาะ ถ้าได้ทำอะไร หาอะไรทำแบบเนี้ย เรื่องเครียดหรือว่าเรื่องที่เราคิดหรือปัญหาที่เราแก้ไม่ได้เนี่ยมันก็วางได้เป็นพักๆนะคะพี่น้องคะเพราะฉะนั้น ตัวเราต้องหาทางช่วยเหลือตัวเอง อย่ามองแค่ว่าฉันทำไมต้องทำ ทำไมต้องเหนื่อย นะคะคำว่าทำไมมานั่งถามตัวเอง แล้วปล่อยให้ตัวเองซึมเศร้าปล่อยให้ตัวเองจมไปกับความทุกข์ ที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันแก้ไม่ได้ ตัวเราเองที่จะลำบากนะคะลำบากทั้งกายพอจิตเราทุกข์ อันนี้พูดถึงตัวเองเลยนะ พอจิตเราทุกข์เรารู้สึกแย่ มันดึงทั้งร่างกายทั้งหัวใจแล้วอารมณ์ของเราก็หงุดหงิด ทำให้เราไม่รู้สึกอยากจะทำอะไรแล้ว เส้นคอเส้นแขนเส้นขาพอมันขึ้นมาแล้วมันตึงถึงประสาทพอถึงประสาทแล้ว หัวใจเลือดลมนะ มันทำร้ายตัวเราไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะพี่น้องคะพูดถึงเรื่องการเครียดของเมื่อวานของยายจ๋าเนาะ หมอยังบอกว่าอารมณ์นี้เราต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะมานั่ง ดายหญ้าหลังบ้าน ปลูกเม็ดผักเนาะแล้วก็รอให้สามีมาลากสายยางรดน้ำให้แค่นี้มันก็ทำให้เราสดชื่นทำให้เราลืม นะคะ เพราะว่าปัญหามันเข้ามาแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยแก้อันนั้นคือชีวิตจริงของคนในต่างแดนเนาะแล้วก็ทุกๆคนทุกๆที่แหละพี่น้องพยายามนะคะช่วยเหลือตัวเองให้มากกับ ความรู้สึก เนาะ ให้นึก ย้อนแล้วมองว่าตัวเอง ยังโชคดีกว่าใครอีกหลายๆคน ถ้านึกถึงตรงนี้ได้ตัวเราจะมีพลังสู้ต่อไปนะคะมีกำลังใจสู้กับปัญหาโดยที่ไม่รู้สึกว่า ลากความรู้สึกลากสุขภาพลากหัวใจลากความทุกข์อยู่กับเราตลอดเวลานะคะพี่น้องคะ เนาะ นี่ จริงๆแล้วเป็นงานของสามีนะพอปลูกผักเสร็จก็เดี๋ยวอยู่ตรงนี้นิดหน่อยวันนั้นค่ำนางทำให้ไม่เสร็จนะเรา ก็มานั่งอย่างนี้เนาะก็ไม่ได้ก็หาตัวช่วยนะคะ เอากระถางดอกไม้มานั่ง มันก็โล่งในหัวใจ <laughs> ออกกำลังกายไปด้วยได้เหงื่อสดชื่นนะคะพี่น้องคะ นี่แหละนะชีวิต <laughs> สิ่งง่ายๆรอบข้างถ้าเราทำแล้วทำให้เรารู้สึกดีหรือทำให้เรารู้สึกว่า ปล่อยวางได้ควรหาสิ่งทำนะคะมันจะ ฆ่าเวลา ให้กับตัวเอง ยิ่งน้องใหม่ๆคนมาอยู่ใหม่ๆนะ ทำไมถึงเครียดคำนี้ยายจ๋าบอกเลยว่ามันจะเหมือนกันทุกๆคนเพราะว่า หนึ่งเรายังเคลียร์ความหวังของพ่อแม่ไม่ได้ สอง เรายังเดินหน้า หาเงินเองยังไม่ได้นะ สาม มองสามีละ สิ่งที่เราต้องการหรือว่าครอบครัวเราต้องการเนี่ยมันใหญ่เกินไปกับการที่เราจะขอเพียงครั้งเดียว นะอันนี้คือมุมมองของยายจ๋าแล้วก็ สังเกตเนาะเพราะว่าปัญหาที่ ชีวิตเมียฝรั่งใหม่ๆสาวใหม่ๆเนี่ยปัญหาทุกภาย1 2 3 ปีที่ยังไม่ได้เริ่มทำงานช่วยเหลือครอบครัวไม่เต็มที่แล้วมีการกดดันจากทางเมืองไทย เขาก็จะ เศร้า นะสร้างทุกข์ให้กับหัวใจ ยังไม่มีทางออก พยายามนะคะแต่ทีนี้บางคนเนาะสามี พูดได้ก็จะไปลงที่สามีไประบายที่สามีสุดท้ายถ้าสามีเขาช่วยได้มันก็ดีไปแต่ถ้าช่วยไม่ได้มันก็จะไปสร้างทุกข์ให้กับผัวตัวเองทำให้ล้าวลานกับตัวเองนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้น จากปัญหาของเรา เราต้องหาทางออกนะคะ แก้ไขด้วยตัวเราเนาะแล้วถ้าได้เสริมจากสามีที่เขาช่วยเหลือเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ย ก็ถือว่า โชคดีแล้วนะ โชคดีในแบบของเรา อย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใคร ถ้าชีวิตวันนี้เรามาอยู่ตรงนี้ สามีให้ครอบครัวได้ถึงแม้จะนิดหน่อย แต่ ต้องนึกเลยว่าชีวิตเมื่อก่อน เราทำได้แบบนี้ไหม นะคะ อันนี้คือกำลังใจของสาวๆรุ่นใหม่เนาะ แต่ถ้าคุณได้มากนะคะ มากกว่ามาอยู่ตรงนี้ อันเนี้ยเราก็ต้องนึกนะ เพราะหลายๆคนจะเขาเรียกว่าหลายๆคนเริ่มต้นแตกต่าง นะคะสำหรับตัวยายจ๋าเนี่ยคือลุยอย่างเดียวเนาะงานเงิน ของเรานะ รวมทั้งของผัวก็เอานะ <laughs> แต่ว่าได้เท่าไหร่ก็เอาอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าไม่กดดันจนเกินไปนะคะนั่นคือในแนวทางของแต่ละคนเนาะยายจ๋าก็มาเล่าสู่กันฟังมาเป็นกำลังใจ อยากให้ทุกคนสู้ๆครับผม นะ อะไรก็มาบีนะวีซะ มีคนมาหาว่างั้นคลิปนี้จ๋าก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ บรรยากาศหลังบ้านมาฝากเนาะสู้ๆกันต่อไปขอให้ทุกท่านมีความสุข ได้ญาติหลังบ้านเนาะ อย่างเงี้ยทุกตรงไหนได้พักผ่อน ได้พูดคุย ได้ ออกกำลังกายด้วยค่ะ บ๊ายบายนะคะ